โตโยต้าอินโนวา ผลิตภัณฑ์โอวัลติน Volume Filler Booster Serum จากยูเซรี
มาลุ้นกันต่อครับว่าจะมีเสื้อ2ตัว เพื่อนำน้องทั้งสองคนเข้ารอบต่อไปหรือไม่ครับน้องนายและน้องเพชรครับ แน่นอนว่า2ตัวเย้ น้องนายและน้องเพชรว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะครับที่โชว์กีตาร์ขั้นเทพให้เราได้เสพกันจนขนลุกเลยครับวันนี้ สุดยอดจริงๆ
และโชว์ต่อไปของเรานะครับเป็นคู่ดีว่าเสียงดีดีที่เรียกว่าจะมาขอเทียบรุ่นกับดีว่ารุ่นใหญ่อย่างนิวจิ๋วเลยถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับจูนนะโม
สวัสดีค่ะหนูชื่อนะโมค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องจูน ชูร้องเพลงไม่รักไม่ต้อง
โอ้เพลงนี้มันไม่ง่ายเลยนี่ครับ
ใช้เสียงเล็กๆมันต้องใส่อารมณ์เยอะ ต้องดังๆเบาๆ
ตกลงจะร้องดังหรือร้องเบาครับ ซ้อมให้เยอะๆและโชว์ให้เต็มที่เลยนะครับ
สองคนพร้อมจะระเบิดอารมณ์ให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ ยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจคอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่ยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายไหมเพราะเสียงดำๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจอยู่ได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกัน ไป เธอยิ่งส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอเหมือนอย่างวันนั้น ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ ได้รับเอาไว้นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดว่าไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะสิ่งเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
นี่ขนาดฟันหน้ายังขึ้นไม่ครบยังร้องได้เพราะพริ้งขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่ต้องมารักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายดีไหมเพราะสิ่งเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจอยู่ได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป
สุดยอดการประสานงานเอ้ยไม่ใช่ครับประสานเสียงครับ
เก่งมากเลย
ใช่ โดยเฉพาะเสียงร้องที่ร้องแบบไม่ต้องเซ็ต ยกเว้นทรงผมที่เซ็ตมาสูงไปไหม
ไม่มีอะไรจะพูด
ออก้า
ว่าอะไรครับ
ไม่มี
อ้าว
ออก้าชอบคนไหนพูดมา
เรียนรู้ คน
คนไหนคนไหนชี้เลย
คนนี้
ถามว่าน้องนโมชอบออก้าหรือเปล่าดีกว่า
ชอบชอบชอบ
เอาเลยครับ ได้พิมพ์การ์ดแต่งงานกันแล้วครับงานนี้
I love you.
มาเป็นไงครับพี่ไอซ์ครับ
โอ้โห เก่งมากครับ คือเด็กอายุเท่านี้เนี่ย การที่เขาร้องไปด้วย เต้นไปด้วย และเขาต้องจำ blocking ด้วย ด้วยอายุเท่านี้ทำได้ขนาดนี้เก่งมาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือร้องเพลงออกมาเนี่ย อายุเท่านี้ในภาษาดนตรีเรียกว่าร้องเพลง hit note หมดทุกอันเลย hit note คือโน้ตถูกทุกโน้ตเลย แม้กระทั่งโน้ตที่สูงที่สุดในตัวสุดท้ายในท่อนคอรัสก็ร้องได้หมดเลยครับ เก่งมากเก่ง
งั้นเรามาตัดสินกันเลยดีกว่านะครับ ทีมงานครับ ขอเสื้อคลุม Kidzaaa เข้ามาเลยครับ
ได้เวลาโชว์รถขายเสื้อประจำรายการของเราแล้วครับสำหรับน้องๆที่พลาดนะครับ
มี
ได้เสื้อไม่ครบ เดี๋ยวเราจะมีขายที่ตลาดนัดข้างหน้าอาคารครับไม่ใช่ เสื้อสองตัวนี้เป็นเสื้อแห่งความสามารถครับ
เมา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 
ต้องใช้ความสามารถแลกมา
สองตัวสองตัว
สู่การเป็นซุปตาฟันน้ำนมครับ แล้วก็